ข้อ ยี่สิบหก นะครับ เป็นเรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์ ซึ่งไม่มีช้อยนะฮะ เขาบอกว่าช่างไม้คนหนึ่งมีแผ่นไม้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง ยี่สิบสี่ เซน ยาว ยี่สิบ รูทสิบสาม เซนติเมตร ถ้าต้องการตัดแผ่นไม้นี้เป็นรูปวงรีให้ใหญ่ที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะ โดยที่แกนเอกกับแกนโทของวงรีเนี่ยให้ขนานกับเส้นขอบของแผ่นกระดานไม้ โดยการปักหมุดที่จุดสองจุดบนแผ่นไม้นะครับ แล้วก็ผูกปลายเชือกสองข้างเข้ากับหมุด และใช้ปากกาแกะสลักเนี่ยปัก แล้วก็ดึงเชือกให้ตึงอยู่ตลอดเวลา ปากกาแกะสลักก็คือเอาไว้กดให้มันเป็นรอยบนแผ่นไม้อะครับ แล้วก็ค่อยๆเคลื่อนปากกาไปรอบๆเพื่อให้เกิดรอยเป็นรูปวงรี จากเหตุการณ์ดังกล่าวช่างไม้ควรปักหมุดทั้งสองจุดให้ห่างกันกี่เซนติเมตรนะครับ อันนี้ครูก๊อบวงเล็บคำตอบไว้ให้ โอเค อ่ะ อ่านโจทย์แล้วอาจจะแบบ อ่า หงุดหงิดบ้างนิดหน่อยเนาะที่โจทย์มันยาว แต่ว่าข้อนี้ อ่ะ ไม่ยาก ไม่ยาก ก่อนอื่นนะ เรามาฟังทฤษฎีเกี่ยวกับวงรีนิดนึงนะครับ เดิมทีเนี่ยเขามีทฤษฎีเกี่ยวกับวงรีอย่างนี้ครับน้องๆ ถ้าเราอะตอกตะปูหรือว่าปักหมุดลงไปนะ สองจุดบนพื้นที่ว่างๆเนี่ย อันนี้เป็นตะปูมองจากด้านบนเนาะ แล้วเอาเชือกมาผูกนะฮะ สมมติครูก๊อบเอาเชือกมาผูกนะฮะ มันก็จะหย่อนๆหน่อย ทีนี้ลองเอาปากกาหรืออะไรทำอย่างที่ในโจทย์เขาบอกอะเอามารั้งเชือกตัวนี้ให้มันตึงอะเอามารั้งเชือกอันนี้ให้มันตึง โดยที่จุดปลายตรงนี้เป็นปากกานะครับ แล้วเราลองดึง ลองทำเล่นดูก็ได้นะ ดึง ดึงปากกาให้ตึง แล้วก็ลากให้มันหมุนไปเรื่อยๆนะ หมุนไปเรื่อยๆ แนวที่เกิดขึ้นมันจะเป็นแนวของวงรีนะครับ โดยที่จุดที่มันปักหมุดเอาไว้เนี่ย มันจะทำหน้าที่เป็นโฟกัสของวงรีโดยธรรมชาติเลย ถ้าเราทำแบบนี้ พอเข้าใจไหมฮะ คือเราสามารถทดลองได้จริงนะ หรือเราจะคำนวณเป็นทฤษฎีก็ได้ ทีนี้สิ่งที่คุณลุงเขาทำในข้อนี้เนี่ย ลุงช่างไม้เนี่ย เขาบอกว่าเอาไม้กระดานมาแผ่นหนึ่ง ไม้กระดานนี้ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ โจทย์ข้อนี้เขาบอกข้อมูลมาค่อนข้างดีเลยนะ ครบถ้วนแล้วก็น่าจะได้คะแนน อ่ะ ข้อมูลที่ให้มาเขาบอกว่ากว้างนะ กว้างคือตรงนี้นะครับ กว้างตรงนี้คือ ยี่สิบสี่ เซน แล้วก็ยาวนะครับ ยาวคือ ยี่สิบ รูทสาม นี่นะฮะ สมมุติว่าครูก๊อบวางเป็น อ่ะ รูทสิบสาม สมมุติว่าครูก๊อบวางเป็นแนวนอนแบบนี้นะครับ แล้วเขาก็ปักหมุดลงไปสองอัน ปรากฏว่าวาดจนได้เป็นรูปวงรี ครูก๊อบจะตีแกนโทลงไปก่อน ผ่ากลางแล้วก็แกนเอกก็ผ่ากลาง นะฮะ ถ้าเขาปักหมุดลงไปสองจุดตรงนี้กับตรงนี้ แล้วก็ขึงเชือกให้ตึงหรือว่าเอาเอาอะไรนะมีดหรือปากกานะครับปากกาแกะสลัก มาตึงดึงเชือกให้ตึงนะฮะมันก็จะแบบว่าสามารถที่จะดึงให้ตึงแล้วก็ล้างไปได้ทุกจุดอย่างนี้ แนวที่เกิดขึ้นมันก็จะเป็นแนวแบบนี้นะครับน้องๆมันก็จะเป็นแนววงรีประมาณนี้นะอันนี้คืออันนี้คือเขาต้องการสร้างรอยให้มันเป็นวงรีแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาไปตัดตามแนววงรีตรงนี้โอเคไหมครับ ถ้าวงรีมันได้ทรงประมาณนี้จุดศูนย์กลางอยู่ตรงนี้ เรามาดูนะฮะสิ่งที่โจทย์ต้องการถามก็คือว่าระยะของจุดสองจุดนี้เท่าไหร่ นะตรงนี้เท่าไหร่แปลว่าโจทย์เขาอยากได้อะไรรู้ไหม เขาอยากได้ระยะห่างระหว่างโฟกัสกับโฟกัส ในทฤษฎีของวงรีเนี่ยเรามีอยู่ว่า A กำลังสองเท่ากับ B กำลังสองบวก C กำลังสองจำได้ไหม ซึ่ง A คืออะไร A มันคือความยาวของแกนเอกใช่ไหมครับครึ่งแกนเอก ซึ่งแกนเอกก็คือแกนยาวๆอันนี้ดังนั้นข้อนี้เนี่ยโจทย์เขาบอกมาแล้วยี่สิบรูทสิบสามนี่มีค่าเท่ากับอะไร ตัวนี้ก็คือสองเท่าของ A นั่นเองมันคือความยาว แกนเอกนะครับก็คือยี่สิบรูทสิบสาม ถ้าครูก๊อบอยากจะหาแค่ A ตัวเดียวอะนะความยาวแกนเอกมันคือ สอง เอ ใช่ไหม A ตัวเดียวก็คือเอาสองไปหารมันก็คือสิบ รูทสิบสามเพราะฉะนั้นเราจะรู้โดยธรรมชาติเลยจากที่โจทย์กำหนดมาให้ว่า A คือสิบ รูทสิบสามทันไหม อ่าเขาบอกความยาวแกนเอกมานั่นเองเนาะแล้วเราก็ไปหา A โดยการหารสอง ในทำนองเดียวกันยี่สิบสี่เนี่ยมันคือความกว้างใช่ไหมครับยี่สิบสี่มันคือความกว้างก็แปลว่าตรงนี้จะต้องมีค่าเท่ากับ ความยาวแกนโท นั่นก็คือ สอง บี ดังนั้นถ้าเราอยากรู้ว่า b เท่าไหร่ก็แค่ย้ายสองไปหารเป็นสิบสองทันไหมฮะ อ่าน้องๆจะได้ A กับ B เลยจากข้อมูลที่โจทย์ให้ง่ายๆเลยนะไม่ต้องไปพลอตกราฟอะไรวุ่นวายเลยนะครับจากนั้นเราก็เอา A กับ B มาแทนในนี้อ่ะแทนนะ A ก็คือสิบ รูทสิบสาม แล้วยกกำลังสอง B ก็คือสิบสองกำลังสองแล้วก็บวก C กำลังสอง นะครับดังนั้น C กำลังสองตัวเดียวเนี่ยมันก็จะเท่ากับอะไรฮะ สิบ รูทสิบสามยกกำลังสองลบด้วยสิบสองถูกไหมกำลังสอง เราก็คำนวณเลขแค่ตรงนี้เองนะน้องๆลองคำนวณนะครับ สิบกำลังสองได้หนึ่งร้อย รูทสิบสามกำลังสองก็คือสิบสาม คูณกับร้อยก็เป็น หนึ่งพันสามร้อย ถูกไหม ส่วนหนึ่งอ่าสิบสองกำลังสองก็คือหนึ่งร้อย สี่สิบสี่ นะครับ เราก็ลบกัน อันนี้ลบได้แหละใช่ไหมครับ น้องๆคงลบได้แหละ มันก็จะแบบ มีอยู่ หนึ่งพันสามร้อย ลบไปร้อยกว่าๆมันก็จะเหลือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ห้าสิบหก ใช่ไหม เพราะมันลงท้ายด้วย สี่สิบสี่ นะฮะ จากนั้นเราก็ถอดรูท บางคนบอกว่าเราถอดรูทไม่เป็น กังวลไหม อ่า วิธีการถอดรูทนะ ไม่ได้ให้น้องๆไปนั่งตั้งหาร แต่ให้เราใช้วิธีการแยกตัวประกอบแบบต้นไม้ก็ได้ อย่างนี้นะ แยกตัวประกอบนะครับ เช่น เอา สาม สามไหม เลขอะไรจะหาร หาร อันนี้มันเป็นเลขคู่น้องๆก็เอาเลขสองมาหาร อ่ะ สอง ห้าสิบ เหลือเศษหนึ่ง สอง เจ็ด สิบสี่ เหลือเศษหนึ่ง สอง แปด สิบหก ก็เอาเลขสองหารไปเรื่อยๆเนาะ สอง สอง สี่ เหลือเศษหนึ่ง สอง แปด สิบหก สอง เก้า สิบแปด ซึ่งเจ้า สอง แปด เก้า นี่น้องๆต้องคุ้นเลขแล้วนะ ต้องคุ้นแล้วว่ามันคืออะไร สิบเจ็ด นะฮะ มันคือ สิบเจ็ด คูณ สิบเจ็ด ได้ สอง แปด เก้า เราต้องท่องมา ทีนี้ถ้าแบ่งเป็นสองกลุ่มเท่าๆกันก็คือ สอง คูณ สิบเจ็ด ใช่ไหม แสดงว่า C นะฮะ อ่ะ อันนี้มันก็จะเป็น สอง คูณ สิบเจ็ด ก็คือ สามสิบสี่ คูณ สามสิบสี่ ถอดรูทมาตัวเดียวก็คือบวกลบ สามสิบสี่ นะฮะ อันนี้คือค่า C ละ คือไอ้ตรงแยกตัวประกอบนั่นไม่ใช่จุดยากอะไรนะ น้องๆต้องทำให้ได้นะครับ พอเราได้ตัว C มาเป็น สามสิบสี่ นั่นแปลว่า ตัวครึ่งนะ ครึ่งหนึ่งของแกนนี้นะ ครึ่งหนึ่งของค่า C อันนี้คือ C ตัวเดียว แต่เขาอยากรู้ระยะระหว่าง F กับ F โฟกัสกับโฟกัส มันคือ สอง C น้องๆก็ต้องมาคำนวณว่า อ๋อ ถ้า C มันคือ สามสิบสี่ สอง C มันก็คือ หกสิบแปด เซนติเมตรนั่นเอง โอเคไหมครับ จบข้อ น้องๆก็ไปหาไประบายคำตอบว่า หกสิบแปด ข้อนี้ไม่ยากเลยนะครับ น้องๆ แล้วก็เป็นตอนที่สองคะแนนดีด้วย ก็ไม่อยากให้พลาดนะ อันนี้เป็นเรื่องของเรขาคณิตวิเคราะห์เนาะ สมัยก่อนมันจะแยกไปเป็นเรื่องภาคตัดกรวย แต่เดี๋ยวนี้มันอยู่ในบทเรขาคณิตวิเคราะห์ก็จะมีวงกลม วงรี พาราโบลา ไฮเปอร์โบลาหมดเลย อันนี้ไม่ยากนะ ก็ต้องลองทำเอง ลองทำด้วยตัวเองนะครับ โอเคนะ ใครมีข้อสงสัยตรงไหนยังไงก็สอบถามเข้ามาได้ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันก็ได้ เพราะว่าครูก๊อบพยายามทำให้ออกมาดีๆ ก็ใช้กำลังใจเยอะเหมือนกัน <laughs> นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในข้อต่อไป สำหรับข้อ ยี่สิบหก จบแล้ว สวัสดีครับ